สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู podcast สำหรับแฟนเชลซีตัวจริง วันนี้เราจะพูดถึงหนึ่งในข่าวที่เรียกได้ว่าทั้งร้อน ทั้งแรง และทั้งขัดใจแฟนบอลบางกลุ่มเป็นอย่างมาก นั่นก็คือข่าวลือของอเลฮานโดร การ์นาโชกับเชลซี หลายคนอาจคิดว่า เฮ้ย จะเอาจริงเหรอ หรือบางคนอาจถึงขั้นพูดว่า ไม่เอา อย่าเข้ามาใกล้สแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไง ข่าวลือเรื่องนี้มันไม่จางหายไปไหนเลยครับ ตรงกันข้าม มันเริ่มเข้มข้นขึ้นทุกวันทุกวัน จากรายงานของ The Athletic บอกชัดเจนว่า เขายังคงรอเชลซีอยู่ ไม่ใช่แค่ผ่านๆไม่ใช่แค่การถูกพูดถึง แต่เขารอจริงๆ เพราะเจ้าตัวตอบแล้วว่าอยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไป อเลฮันโดร การ์นาโช เด็กหนุ่มวัย 21 ปี จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วิงเกอร์ฝีเท้าจัดจ้าน ที่สามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่ง ยิงประตูโหด จ่ายบอลได้ และที่สำคัญ เขาได้รับรางวัลปุชกัสอวอร์ด 2024 จากลูกยิงจักรยานอากาศสุดเวอร์วัง ที่ยิงใส่เอเวอร์ตันเมื่อปีที่แล้ว ผลงานแบบนั้นจะไม่ให้ทีมไหนสนใจได้ยังไงล่ะครับ ทำไมเชลซีถึงอยากได้เขา ในเมื่อทีมเรามีปีกเยอะอยู่แล้ว รวมถึงนักเตะใหม่อย่างเจมี่คิทเทนส์ที่เพิ่งเซ็นสัญญามา แล้วจะซื้อเพิ่มอีกทำไม ก็เพราะว่าปีนี้เชลซีต้องเล่นทั้งพรีเมียร์ลีก FA คัพ คาราบาว และที่สำคัญคือรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ ที่ต้องเล่นในรายการนี้ควบคู่ไปกับฤดูกาลที่ยาวนานและหนักหน่วงอยู่แล้ว จะยิ่งเพิ่มความเหนื่อยล้า และความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของนักเตะได้ การมี backup ที่ดีในทุกตำแหน่งอาจเป็นสิ่งที่พาเราคว้าแชมป์ก็ได้นะครับ ความเป็นไปได้ที่การ์นาโชจะมาร่วมทีมนั้น ต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้สูง จากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เช่น The Athletic Standard Sky Sports และ Ben Jacobs ทั้งหมดนี้บอกชัดเจนว่าเชลซีให้ความสนใจจริง มีการเจรจาจริง และแม้แต่ตัวแทนของการ์นาโชก็ถูกพบในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อไม่นานมานี้ แต่ติดอยู่ตรงที่แมนยูต้องการเงินสด เพราะติดปัญหาเรื่องกฎการเงินของพรีเมียร์ลีก จึงทำให้มีข่าวลือเรื่องการสลับตัวกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู ซึ่งก็เริ่มลือกันแรงขึ้นเรื่อยๆ เช่นกัน แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าการ์นาโชเหมาะกับเชลซีหรือไม่ คุณอยากเห็นเขายิงประตูสุดโหดในสีเสื้อสีน้ำเงิน หรือคุณอยากให้เขาอยู่ไกลจากลอนดอนไปเลย ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่ สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือเชลซีของเรากำลังเดินหน้า และตลาดนักเตะรอบนี้ยังมีเรื่องให้เราลุ้นกันอีกเยอะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องเล่าสิงห์บลู ช่องที่พาแฟนเชลซีไปรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกข่าวที่คุณต้องรู้